โอ้ หว่านปลามาแช่ไว้เต็มถังเต็มตู้เย็นอยู่ ก็บ่อยากพี่น้องเอ้ย ไปจับไก่ต้มครับ ต้มเป็นโต ต้มเป็นโตแล้วก็ฉีกจิ้มแจ่ว เนี่ย ไก่เป็นโต ผ่าครึ่งครับ เนี่ย ไก่บ้านเฮา ต้มแล้วก็เอาไปตำน้ำพริกจิ้มครับ สิแกงก็บ่ค่อยหิว บ่ค่อยบ่ค่อยอยากแบบนั้นนะ ต้มปลามาแช่ไว้เต็มถังเต็มตู้เย็น แต่บ่อยากปลาพี่น้องเอ้ย อยากไก่เพิ่นว่า มาเด้อ ไผได้หยังกินแลง จวดนำกัน ค่อยตักฟองมันออก ตักคราบตะไคร้ฟองมันออก ต้มใส่กระเทียมใส่ตะไคร้ใส่รากผักชี พอดับกลิ่น จากนั้นก็เอาไปตำน้ำพริกสด